กติพวงมาลัยออกไปบ่ค่อยทันพี่น้อง เพราะว่าออกไปสวย แต่ว่ามื้อนี้ออกไปเช้าแน่ ก็เลยทันพวงมาลัย
เฮ้ย มาเลยเด้อ มาแล้ว มาแล้ว ไปเด้อ ยังบ่ทันกินเหล้า
ยังบ่ทันกินเหล้า
เฮ้ย ครับ เฮ้ย พูดอะไรเนี่ย
คอแห้ง
เอา เอา
สวัสดี
สวัสดีจ้า
สบายดีพี่น้อง
พี่น้อง
สาวลาวครับ
บ่าวไทยค่ะ
<laughs> สวัสดีวันพฤหัสครับพี่น้อง มื้อนี้
จ้า
เมื่อวานพี่น้องมาให้กำลังใจเรื่องสาวลาวมักบ่าวไทย มักแบบใด มักแฮงจั่งใด เมื่อวานพี่น้องมาคอมเมนต์ว่าสาวลาวยังเว้าบ่ค่อยเก่ง ยังเว้าบ่ค่อยเป็น แล้วก็บอกว่าสาวลาวสงสัยท้องแล้ว อ้วนแล้ว ก็กินหลายพี่น้อง เมื่อวานก็สาวลาวก็เพิ่นก็บ่ได้เข้าห้องน้ำพร้อมพี่น้อง เลยไข้เมื่อวาน สาวลาวขอบคุณคอมเมนต์พี่น้องนะ
ขอบคุณเด้อค่ะพี่น้อง คอมเมนต์มาเมนต์หลายแฮงค่ะเมื่อวาน
2,000 กว่าวิวแล้ว
ยอดวิว 2,000 กว่าวิวแล้วจ้า
ขอบคุณครับ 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 พี่น้องอยากให้สาวลาวหัดเว้านะ เห็นบ่
ฮะ
ให้ไปเบิ่งช่องใหญ่ๆ หัดเว้า คือเขาเจ้า เพิ่นว่าก็สู้ๆ เพิ่นก็ให้กำลังใจว่าสาวลาวสู้ๆ หัดเว้าไปดูๆ ก็สิเว้า อ่ะ เว้า หัดเว้ากับพี่น้องก่อน
ลงคลิปไปเมื่อวานนี่ค่ะพี่น้อง ได้ยอดวิว 2,000 กว่าวิวพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องหลายๆ เลย คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องอีกแน่เด้อค่ะ ขอยอดไลค์จัก 100 ไลค์ แล้วก็ผู้ใดผ่านเข้ามาเห็นคลิปนี้ก็เม้นบอกแน่ว่าอยู่ไส จังหวัดใดเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้วันพฤหัสจ้ะพี่น้อง หมอก หรือว่าควันก็บ่ฮู้คือกันพี่น้อง แนมไปเป็นสีขาวๆ บรรยากาศดีอยู่พี่น้อง เป็นสีครึ้มๆ เป็นสีครึ้มๆ ค่ะ ปล่อยรถเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
เป็นสีครึ้มๆ ค่ะพี่น้อง
คุยกับพี่น้องไปเลย คุยกับพี่น้องไปเลย
พี่น้องอยู่ไสแน่เนาะ อยู่จังหวัดใดแน่เนาะ สาวลาว สาวลาวก็บ่มีแนวเว้าพี่น้อง
นี่แหละครับพี่น้อง สาวลาวบ่าวไทยเฮ็ดงานครับ ก็จะเป็นช่วงเช้าประมาณนี้ครับ ประมาณนี้พี่น้อง
พฤหัสบดี
คุยกับพี่น้องฮอดเมื่อวานเรื่องคลิป เมื่อวานนี้พาสาวลาวยามแลงครับ พาสาวลาวไปหัดถ่ายเป็นวีล็อก เพิ่นไปเที่ยวตลาดเมื่อวาน บ่าวไทยไปเล่นดนตรี ให้สาวลาวไปพร้อม เมื่อวานก็ไปหัดถ่าย ไปถ่ายแล้วก็โดนพี่น้อง โดนเรื่องเพลงทะลุเข้าในกล้องพี่น้อง เพราะว่าบ่าวไทยไปเล่นดนตรีแล้วครับ มีลำโพงซ้ายขวา เขาจะเอาเปิดเพลงก่อน บ่าวไทยสิร้องเพลงนะครับ โอ้ย เมื่อคืนนี่ตัดวิดีโอพี่น้อง ตัดประมาณสามสี่รอบพี่น้อง โดนลิขสิทธิ์เพลง มื้อเช้าตื่นมาก็โดน ก็ตัดใหม่อีก มื้อเช้านี่ฝากพี่น้องนะครับ เป็น EP ที่ 63 บ่าวไทยพาสาวลาวไปเที่ยวตลาดประเทศไทย อลังการยิ่งใหญ่มาก อาหารเยอะมากพี่น้อง น่าจะปล่อยวันที่ 24 พี่น้อง 24 กุมภาพันธ์ เดือนนี้มี 28 มื้อนะครับพี่น้อง 28 มื้อก็ถือว่าสิ้นเดือนเร็วนะพี่น้อง คันแม่นไผ โอ้ มีภาระหลาย บางที 28 มื้อบางทีก็หาเงินบ่ทันพี่น้อง สำคัญแฮงหลาย สาวลาวนี่ก็มีภาระต้องเลี้ยงดูบ่าวไทย เพราะว่าเพิ่นก็ตำบักหุ่ง ตำบักแตง ฝุ่น PM 2.5 เป็นต้นไม้อิหยังนี่แหละ พี่อันนี้ว่าเป็นต้นไม้อิหยังนี่แหละ เดี๋ยวคุยพี่น้องก่อน
เออ อิหยังเนาะ ก็สิประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง ยามเช้าก็บางเทื่อบ่าวไทยเพิ่นนานลงมาหลาย สาวลาวเฮ็ดงาน เฮ็ดถูนั่นถูนี่ ล้างห้องน้องห้องน้ำอยู่ ก็เพิ่นก็เอิ้นกระดิ่งกระดิ่ง ก็โอ้ เฮ็ดเวียกบ่ได้จักเทื่อ คันมาสองคนไคแน่พี่น้อง ผู้หนึ่งเบิ่งว่าเขาเอิ้นหยัง เขาสิเอาหยังพี่น้อง ก็ประมาณนี้แหละค่ะ ยามเช้า สาวลาวกับบ่าวไทย ยามเช้านี่บ่าวไทยเพิ่นก็กินน้ำชาพี่น้อง แล้วก็มีกาแฟนำจ้ะ สาวลาวยังบ่ทันกินหยังอยู่ ไปซื้ออันนั้นมา ไปซื้อนมมา แล้วก็ซื้อผลไม้มาไหว้ศาลค่ะพี่น้อง คิดอยากไหว้ซื่อๆ พี่น้อง คิดอยากไหว้ เห็นบ่ค่อยได้ไหว้หั้นนะ ก็เลยแนมเห็นก็เลยคิดอยากไหว้ เห็นพวงมาลัยก็เลยซื้อมา อันแรกเห็นพวงมาลัยนะพี่น้อง ก็เลยคิดอยากไหว้ศาล ก็ซื้อมา ซื้อมาพวงละ 10 บาทจ้ะ คลิปนี้บ่าวไทยว่าสิให้สาวลาวเว้าเรื่องหยัง ฮะ
เว้าเรื่องสาวลาวยังมักเบิ่งละครไทยแท้ บ่าวไทยสิเบิ่งหนังฝรั่งสิเบิ่ง นี่ลูกก็บ่ให้เบิ่ง เบิ่งแต่ละครไทย คือมักเป็นละครไทย
อ๋อ
พี่น้องฟังกันนะ มักติดละครยังอยู่บ่
สาวลาวมักเบิ่งละครไทยพี่น้อง มันแบบ มันสะใจดี ก็เบิ่งมาตั้งแต่น้อยๆ พุ้นพี่น้อง คนลาวส่วนหลายแหละ 99% มักเบิ่งละครไทยพี่น้อง ละครไทย มันม่วนดีพี่น้อง เพราะว่าทีวีอยู่บ้านก็ส่วนหลายก็สิเป็นช่อง 7 ช่อง 3 นี่ก็สิเบิ่งพี่น้อง ยังน้อยๆ พุ้น แต่ว่าตอนนี้สาวลาวติดละครอิหยังเกาะ คุณพี่เจ้าขา คุณพี่เจ้าขา ดิฉันเป็นบ่าว เอ้ย ดิฉันเป็นห่าน ไม่ใช่หงส์ ม่วนพี่น้อง
สาวลาวลองเว้าพี่น้องฟังเบิ่ง มื้อวานที่นั่งเบิ่งแล้วก็นั่งหัว มันเกี่ยวกับตอนใด คันแม่นมักอีหลีก็โพดโพอีหลี นั่งยิ้มพี่น้อง นั่งหัวผู้เดียวอยู่ อู้ ผมก็ยอม
สาวลาวติดแฮงพี่น้อง มันตลกพี่น้อง
ตอนว่าเป็นไง คือนั่งหัวนั่งยิ้ม มันเป็นจั่งใด เว้าพี่น้องฟังก่อน
ตลกแฮง เว้าอีหยังพี่น้อง เพิ่นก็สิฮู้หั้นแหละ เพิ่นน่าจะเบิ่ง มันจำบ่ได้พี่น้อง แบบว่านางแบบว่านางเอกเฮ็ดอีหยังก็เป็นตาตลกเบิดเลยพี่น้อง เฮ็ดหยังก็ตลกไปเบิด นางเอกตลกพี่น้อง นางเอกงามแล้วก็ตลก <laughs> สาวลาวมักเบิ่งหนังแบบว่าหนังตลก หนังแบบว่า
อันนี้ นางเอกชื่อว่าจั่งใดนางเอก
ชื่อหยังบุ โบเมลาลาบ่ โบเมลาลา พระเอกก็จักแม่นไผ บ่ฮู้ชื่อพี่น้อง นางเอกตลกดีพี่น้อง เบิ่งแล้วคลายเครียดดี สาวลาวมักเบิ่งหนังที่แบบว่าคลายเครียด หนังแบบว่าหนังตลก บ่มักเบิ่งหนังที่แบบว่าซีเรียสอีหยังหั้นนะ บ่าวไทยเพิ่นมักเบิ่งหนังแบบว่าซีเรียส หนังแบบว่าอินๆ หนังบู๊ๆ พี่น้อง สาวลาวบ่ค่อยมักปานใด แบบว่าดุน มันเครียดพี่น้อง เบิ่งหนังแนวนี้ไคแน่ ละคร ละคร ละครไทย
เดี๋ยวฝากสาวลาวคุยกับพี่น้องเด้อครับเด้อ เดี๋ยวบ่าวไทยไปรับลูกค้าก่อนครับ
อาหารแมวขึ้นมาเลยเด้อ ตะกร้ารถ จักสิว่าหยังพี่น้อง บ่าวไทยเพิ่นไปเลย สาวลาวก็ <laughs> ตอนนี้ก็จักโมงแล้ว 9 โมง 9 นาที สาวลาวก็ถิ่มงานไว้อยู่สองคันพี่น้อง เถ้าแก่ให้เฮ็ดงานสองคัน ศาลบ่ทันไปไหว้ ว่าสิไปไหว้ศาล พี่น้องมีไผฮู้แน่ค่ะว่าไหว้ศาลนี่เฮาใส่ธูปจักดอก แต่ว่าตามที่สาวลาวเคยไหว้นะ ธูปสองดอกแม่นบ่คะพี่น้อง ธูปสองดอก แล้วก็ผลไม้ แล้วก็ขนมหวานประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ สาวลาวเห็นแต่ตอนสาวลาวอยู่ร้านอาหารน่ะ เห็นแต่เพิ่นไหว้ผลไม้ แล้วก็ขนมหวานชนิดหนึ่ง ไหว้แบบว่าไหว้ปกติหั้นนะ ผลไม้ แล้วก็ขนมหวาน แล้วก็พวงมาลัย แล้วก็ธูปพี่น้อง ธูปสองดอก ตามที่สาวลาวเคยไหว้ ศาลเพิ่นสิเป็นศาลอยู่หน้าบ้านเถ้าแก่จ้ะ บ่ค่อยมีคนไหว้ เหิงๆ จะมีคนไหว้เทื่อหนึ่ง แต่สาวลาวเห็นพวงมาลัยก็เลยคิดใส่ศาลพระภูมิ ปกติพวงมาลัยออกไปบ่ค่อยทันพี่น้อง เพราะว่าออกไปสวย แต่ว่ามื้อนี้ออกไปเช้าแน่ ก็เลยทันพวงมาลัย ซื้อมาสามพวงพี่น้อง ไหว้อยู่ห้อง แล้วก็ไหว้อยู่หน้าบ้านนำ ไหว้อยู่ห้องพุ้นแหละ ช่วงแลงๆ พุ้นแหละ บ่าวไทยเพิ่นสิเว้าเรื่องสาวลาวเป็นหยังคือมักเบิ่งละครไทย มันตลกดีพี่น้อง แบบว่าเฮาคาดเดาบ่ถึงอีหยังหั้นนะ ตลก เรื่องตลกก็ตลก เรื่องซีเรียสก็ซีเรียส แต่ว่าเรื่องที่ว่าเมียหลวงเมียน้อยอิหยังสาวลาวบ่ค่อยมักปานใด แบบเรื่องที่แบบว่าตลกอีหยัง สาวลาวมักอยู่ หนังแบบว่าหนังตลก หนังสิ้นคิดแบบนี้นะ บ่าวไทยบางเทื่อเพิ่นก็หัวขวัญนะ เบิ่งหนังอิหยัง หนังเกาหลีสาวลาวก็มักอยู่จ้ะ หนังเกาหลี เกาหลีก็แบบว่าหนังที่แบบว่าตลกๆ หั้นนะ เกาหลีก็มักคือกันพี่น้อง ก็ส่วนหลายก็แม่นเกาหลีนำ ละครไทยนำหั้นแหละ เบิ่งส่วนหลาย แล้วก็ซีรีส์จีน แต่ว่าหนังฝรั่งสาวลาวบ่ค่อยมัก มีแต่บ่าวไทยเพิ่นมัก หนังแบบว่าหนังบู๊ หนังยิงกัน หนังแอคชั่นอิหยังแบบนี้นะพี่น้อง แต่ว่าหนังเกาหลีสาวลาวมักเบิ่งเพราะว่าพระเอกหล่อ ซีรีส์จีนก็มักเบิ่งพระเอกหล่อคือกัน จักนาทีแล้วเนาะตอนนี้ สาวลาวบ่จักสิเว้าหยังจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็บรรยากาศบ่มีแดดพี่น้อง แดดยังบ่ทันออกซ้ำ ตอน 9 โมงตอนนี้ มื้อคืนนี้บ่าวไทยเพิ่นให้ไปถ่ายคลิปพี่น้อง ไปถ่ายคลิปอยู่ตลาดจ้า ฝากพี่น้องแหน่เด้อจ้า เห็นบอกว่าเป็น EP ที่ 60 กว่านี่ 63 หรือว่า 64 เนี่ย สาวลาวจำบ่ได้ ไปมื้อคืนนี้สาวลาวกินอย่างเดียวเลยพี่น้อง ซื้อยำ ซื้อหม่าล่า แล้วก็ซื้อบาร์บีคิวพี่น้องเอ้ย สาวลาวกิน บ่าวไทยก็เล่นดนตรี สาวลาวนั่งกินอย่างเดียวเลย <laughs> บ่าวไทยเพิ่นไปปล่อยรถลูกค้าค่ะพี่น้อง ลูกค้ามารับรถจ้ะ ลูกค้ามารับรถ สาวลาวก็นั่งเว้าคนเดียว พี่น้อง ขอถามแหน่ว่า สาวลาวหั้นบ่อยากแทนตัวเองว่าสาวลาวนะ แต่สิแทนตัวเองชื่อกะแบบว่า ชื่อกะชื่อแบบ ชื่อบีบ่ สาวบี สาวบี บ่คักอีก หนูบ่ แทนตัวเองว่าหนู หนูก็คือสิบ่น่าเกลียดเนาะพี่น้องเนาะ หนู แล้วก็หนู แล้วก็บ่าวไทย หนู บ่าวไทย หนูบ่อยากแทนตัวเองว่าสาวลาวนะพี่น้อง อยากแทนตัวเองว่าหนู หนู หนู แล้วก็พี่น้องก็ส่วนหลายก็สิฮู้อยู่แล้วเนาะ เพราะว่าชื่อช่องก็สิแม่นว่าช่องสาวลาวบ่าวไทยอยู่แล้ว แต่ว่าหนูก็อยากแบบว่าบ่อยากแทนตัวเองว่าหนูนะ บางเทื่อออกไปข้างนอก ไปถ่ายคลิปอยู่ข้างนอก เอิ้นตัวเองว่าสาวลาว สาวลาว คนมองค่ะพี่น้อง คันเอิ้นว่าหนู หนูคือสิบ่ปานใดดอกเนาะ ก็แบบว่ามันก็เขินๆ อายๆ นะพี่น้อง สาวลาว สาวลาวอยู่ เดี๋ยวต่อไปนี้หนูก็สิเอิ้นแทนตัวเองว่าหนูเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าสิแทนชื่อตัวเองก็บ่ชินกับชื่อตัวเองพี่น้อง ชื่อจริงๆ ชื่อสาวลาวน่ะชื่อบีพี่น้อง ชื่ออยู่ไทยนี่ชื่อบี ชื่อในนามว่าอยู่ไทยนี่ อยู่บ้านน่ะชื่ออีกชื่อหนึ่งเลยพี่น้อง มาไทยนี่ชื่ออยู่บ้านน่ะ มาเอิ้นอยู่ไทยนี่เขาเอิ้นบ่เป็นพี่น้อง ก็เลยเปลี่ยนชื่อให้ใหม่เป็นชื่อบีพี่น้อง ผู้ใดอยากฮู้ว่าชื่ออยู่บ้านหนูน่ะชื่อว่าอิหยังพี่น้อง เม้นมาได้เด้อค่ะ เม้นมาถาม เดี๋ยวหนูสิมาเฮ็ดคลิปตอบให้ ชื่ออยู่นี่นะ หนูชื่อบีจ้า ชื่อบี มาแรกๆ บอกว่าชื่ออยู่บ้าน อยู่ทางบ้านเขาเจ้าเอิ้นบ่ได้พี่น้อง ชื่อแบบตลกแฮงค่ะ สิไปบอกคนไทยเขาเจ้าก็เอิ้นบ่เป็น ไปอยู่ร้านอาหารนะ พวกป้าพวกน้าเพิ่นก็เลยเปลี่ยนชื่อให้เป็นชื่อบีจ้ะพี่น้อง ก็เลยได้เอิ้นว่าชื่อบี ชื่อบีเลย ก็ชินแน่ล่ะพี่น้อง ก็ชินแน่ เมืออยู่บ้านก็เขาเอิ้นชื่ออยู่บ้านก็ชินคือเก่าพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นชื่อเฮาหั้นนะ อยู่ไทยหลายปีเขาก็เอิ้นแต่ชื่อบี ชื่อบี ชื่อบี สาวบี น้องบี น้องบี อยู่ร้านอาหารก็ได้ โอ้ บ่าวไทยคือไปเหิงเนี่ย สาวลาว เอ้ย หนูบ่จักสิเว้าหยังเลยพี่น้อง ก็สิบ่น่าเกลียดดอกเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวต่อไปหนูจะแทนตัวเองว่าหนู หนูจะแทนตัวเองว่าหนูเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่ายามออกไปข้างนอกจั่งสิบ่อายเขาเจ้านะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ 20 แล้วจ้า สาวลาวบ่จักสิเว้าหยังพี่น้อง เห็นพ่อแม่ทางบ้านเพิ่นก็หลกมันบ่ทันแล้วซ้ำพี่น้อง หลกมันบ่ทันแล้วซ้ำ ทางบ้านก็ได้ยังแบบ ยังอันนี้อยู่ หลกสองคนพี่น้อง
อะไรไปเลยเนาะ สาวลาวคุยกับพี่น้อง ได้สายลูกค้าเนาะ
ถ่ายอีหยัง เดี๋ยวสิปิดคลิปแล้วนี่ ถ้าบ่าวไทยมาเว้าก่อนหน่อยหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวสาวลาวก็สิอยากปิดคลิปแล้ว เพราะว่าเบิดแนวเว้าแล้วพี่น้อง บ่มีแนวเว้า จักสิเว้าหยังพี่น้องเอ้ย เม้นมาเลยค่ะเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากรู้ว่าชื่อทางบ้าน ชื่อทางบ้านหนูน่ะชื่อหยังพี่น้อง เม้นมาหลายเลย อยู่ทางนี้ชื่อบีจ้า ชื่อจริงๆ น่ะชื่อบี พี่น้องหลายคนเด้อแหละสิบ่ฮู้ว่าทางนี้น่ะชื่อบี เพราะว่าสิเอิ้นกันสาวลาว สาวลาว สาวลาว บ่าวไทย เพิ่นก็เปลี่ยนให้เลยพี่น้อง เพราะว่าคนไทยทางเพิ่นเอิ้นว่าเป็นน้อง น้อง น้อง น้องบีแค่แน่ ถ้าสิไปเอิ้นว่าชื่อทางน้องกบ น้องเขียด <laughs> ชื่อตลกพี่น้อง ชื่ออยู่บ้านชื่อตลก แต่เขาก็ชื่อได้หลายอยู่บ้าน ชื่อแบบหนูชื่อนะ เม้นมาเลยจ้าพี่น้อง
อ่ะ พี่ให้ลูกค้าให้เพิ่นไปเปลี่ยนของ
เดี๋ยวพี่บ่าวไทยมา
ครับ พี่น้อง บ่าวไทยก็มาแล้วครับ ช่วงเช้าก็ประมาณนี้ครับพี่น้อง ยามเช้าเนาะ ก็เฮ็ดงานกัน ก็แวะมาทักทายมาคุยกับพี่น้องยามเช้า ประมาณนี้ครับ คู่เช้า คู่เช้า แล้วก็เฮาก็สิปล่อยคลิปกันบ่าย 3 โมงครึ่งทุกมื้อครับพี่น้อง ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ให้กำลังใจสาวลาวบ่าวไทยให้เด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจครับ เฮ็ดให้เฮามีกำลังใจอีหลี เพิ่นก็คอมเมนต์อยากให้หัดไลฟ์สดพร้อม เพราะว่าเฮาก็ไลฟ์สดไปแล้วรอบหนึ่งครับ หัดไลฟ์สด แล้วก็บ่มีคนมาเบิ่งเลย บ่มีคนมาเบิ่งเลยครับ แล้วก็คลิปเฮาเองก็ มันก็ยังอยู่ในช่อง มาได้นี่พี่น้องมีเวลาว่าง พี่น้องแวะมาเบิ่ง เพิ่นมาคอมเมนต์ว่า โอ้ย นี่แหละต้องหัดให้สาวลาวหัดไลฟ์สด หัดเว้า หัดไลฟ์สดพี่น้อง
สำหรับคลิปนี้ก็สิขออนุญาต
ปิดคลิปประมาณนี้
พี่น้อง ลูกค้าโทรมาเลย
ค่ะ สบายดี
สวัสดีจ้า สบาย